อ่ะถามละครเวทีปิดฉากไปแล้วเป็นยังไงบ้าง
โอ้ยคิดถึงมากเลยอ่ะ มันเหมือนผมยังหาทางออกไม่ค่อยเจอเท่าไหร่
อืมอืม
ช่วยบอกผมทีว่าทางออกจากรัชดาลัยอยู่ตรงไหน
อืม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 
ครับผมมีความสุขมากๆครับ
อืม
ขอบคุณพี่บอยถกลมากๆที่ให้ผมมาเป็นส่วนหนึ่งในรายการเอ้ยในรายการวะ
ในละครเวที
ขอบคุณพี่บอย ถกลมากๆที่ให้ผมเป็นส่วนหนึ่งในโปรเจกต์นี้
อืม
ผมไม่เคยคิดว่าผมจะมีโอกาสที่ดีขนาดนี้ ผมไม่เคยคิดว่าผมจะมีโอกาสได้มาเจอ ทีมงานที่ดีขนาดนี้ ผมไม่เคยคิดว่าผมจะมีโอกาสได้เจอกับพี่น้องนักแสดง แม้กระทั่งองซอม ที่ดีที่น่ารักขนาดนี้ครับ
อืมอืม
ผมก็ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะได้เจอกับเพื่อนร่วมงาน
อืม
ที่น่ารักแล้วมันประทับใจมากจ
อืม
นยังคิดถึงอยู่ทั้งวันอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยครับโอ้โหช่วงนี้กรุ๊ปลั่นมากอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืมอืมจริงๆคิดสลัด character มันออกมาระหว่างละครกับละครเวทีเพราะละครเวทีมันจะใกล้ชิดมากกว่า แล้วก็ต้องเจอกันทุกๆรอบอย่างเงี้ยมันสลัดยากกว่าการเล่นละครปกติไหม
ก็สลัดได้สลัดได้ครับแต่ความประทับใจมันมีเยอะไงเรารับพลังงานมารุนแรงมากอะครับ
อืมอืมอืม
แล้วอย่างที่บอกว่า ผมชอบการทำงานที่หนักผมชอบทำงานหนักนะผมชอบการทำงานหนักๆการทำงานที่เหนื่อยการทำงานที่ยากเพราะว่าพอสุดท้ายแล้วพอเราผ่านมันไปได้อะ ผมจะ impress กับมันมากๆแบบทวีคูณขึ้นไปเลยความเหนื่อยในวันนั้นมันเท่าไหร่มันจะคูณเข้าไปในวันที่เราสำเร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืมอืม อืมอืม
เพราะนั้นมันก็อยู่ในใจเยอะมากเหมือนกันครับ
อืมจริงๆอยากมี reunion อีกไหมหมายถึงว่ามีรอบเพราะว่าหลายคนอยากให้เพิ่มรอบพิเศษ
เอา ขอเจออีกบ่อยๆได้ไหม
จะมีคิวเหรอ
มีเอาไม่มีก็จะมีจะเคลียร์เลย
เออ เออ
ครับผม แล้วก็ถ้ามีโอกาสได้เล่นอีกอ่ะผมก็อยากเล่นอีกเรื่อยๆเลยนะแต่แบบผมอยากได้ casting นี้อ่ะผมติด casting นี้มากเลยอ่ะ
เออ เอออย่างหลายคนดูแล้วรู้สึกว่ามันจับจิ้นกับพี่กัน
อ๋อ
เออมีทั้งแบบขี่คอกันแบบเนี้ย
<laughs> เราสนิทกันครับ พี่กันเป็นพี่ที่น่ารักมากๆผมขอบอกเลยคุณกันนภัทรนี่
เออ
จะพูดยังไงดีล่ะเรามีพี่น้องน่ารักครบทุกคน
เออ
มีทั้งพี่กันพี่ตั้มพี่โดม คือพี่ตั้มกับพี่โดมเนี่ยเขาจะเป็นพี่ที่น่ารักในการที่ดูแลเรา คอยอยู่เป็นเพื่อนเราคอยฮีลใจเราคอยให้กำลังใจเราส่วนพี่กันเนี่ยเขาก็เป็นแบบนั้นแหละแต่เขาจะเพิ่มมาอีกหนึ่งบทบาทหนึ่งเขาก็เป็นแบบนั้นแหละไม่ใช่เป็นแบบที่คอยช่วยฮีลใจเราคอยช่วยดูแลเราเป็นเหมือนอย่างพี่ตั้มพี่โดมเลยแต่เขาจะเพิ่มมาอีกอย่างหนึ่ง
แบบไหนแบบไหน อ๋อ เออ
เขาเป็นแบบอย่าง ที่สุดยอดมากผมไม่อวยนะหมั่นไส้อยู่แล้วไม่อวยหรอกคุณกันนภัทรเนี่ย
อืม อืมอืม
แต่แบบพอมันจบนะวันสุดท้ายอ่ะผมเดินไปบอกเขานะว่าแบบ พี่รู้จักคำว่า respect ไหม
เออเออ
คำว่าแบบพี่จะทำอะไรอ่ะ
เออ
ผมยังแบบว้าวอยู่อย่างนั้นอะไรเงี้ยผมมั่นใจมากนะว่าบางอย่างผมทำได้ดีแล้วบางอย่างผมแบบผมฝึกมาแล้วอะไรเงี้ยแต่พอผมมาเจอพี่อ่ะ
เออ
โอ้โหผมยังต้องฝึกอีกนานเลยวะ
อ่าอ่าอ่า
พี่เข้าใจคำว่าประสบการณ์ไหม
เอออย่างซีนอย่างวันเนี้ยวันรอบเพจที่เขาไมค์เขาเสียอย่างเงี้ย
<laughs> เออมันใช่เลยอ่ะ โอ้โห
ตรงเนี้ยมันยังไงเราตกใจบ้างไหมเพราะว่า
ผมไม่สามารถที่จะแก้เกมได้อย่างเขาแน่นอนเรื่องแบบนี้มันความเก่งมันวัดกันไม่ได้แล้วก็มันเป็นเรื่องของประสบการณ์และเวลาใช่ครับเขาทำงานแบบเขาทำงานมาโหย
เออ เออ
ยากๆทั้งนั้นเลยอ่ะใช่ครับ
เออเออเออ
ก็พี่กันก็จะเป็นอีกหนึ่งแบบอย่างผมบอกเขาไปแล้วผมจับมือเลยโบขอจับมือเลยนะ
เออเออ
วันหนึ่งผมจะเป็นแบบโบให้ได้ใช่ครับ
เออเออแล้วอย่างบางซีนที่คนเข้าไปดูแล้วเขากรี๊ดกันเรารู้สึกไงบ้าง
ซีนจูบปากนะฮะ
อุ้ย พี่ก็ตกใจ
ก็ มันเป็นสิ่งที่นัดกันไว้ในบทมันไม่มีหรอกมันก็นัดกันแหละใช่ครับแต่ว่ารอบสุดท้ายไงผมก็เอาคืนเขามีผายปอดด้วย
อ่า เอาเหรอ
ใช่ผมผายปอดคืนเลยตอนเขาจะตายโดนธนูเสียบ
เออ อ่าอ่า
ใช่ครับก็สนุกสนุกครับ
เออเห็นรอบสุดท้ายพี่เบิร์ดไปด้วยใช่ไหม
น่ารักมาก ใช่ครับพี่เบิร์ดไปดูด้วย
เป็นไงบ้างเพราะเห็นคลิปที่แบบในคลิปคือตะลึงและอึ้งมาก
อึ้งครับ ไม่คิดว่าพี่เบิร์ดจะมาเลยใช่ครับแล้วก็
อืม
เขาเป็นเหมือนพ่อของเด็กแกรมมี่อยู่แล้วอ่ะพวกผมเป็นเด็กแกรมมี่ไงเพราะฉะนั้นเราก็แบบเห็นเขาอยู่ใกล้ๆเขาก็
เออเออเออ เออ
impress เราเหมือนได้รับพลังตลอดนะครับ
เออเออเออ อยากจะรู้ไงเขามาถ้าแบบว่าพอเห็นพี่บอยยังบอกว่าอยากให้ลงมาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
โหยครับผมเชื่อว่าเด็กแกรมมี่ทุกคนอยากร่วมงานกับพี่เบิร์ดอยู่แล้วล่ะครับผมเองก็อยากร่วมงานด้วยครับแต่ก็เอาเท่าที่สมควรครับได้เลยครับ
อืม อืมแต่ถ้ามีเพิ่มรอบหรือว่าถ้าจะ reunion เวทีก็คือพร้อม
เอา คิดถึงมากเลยพี่
เออ
หนักเลยอ่ะ
ดูเหมือนคิดยัง move on จากนี่ไม่ได้นะ
<laughs>
ไอ้ขนาดเนี่ย
มันดีมันดีครับมันดีครับ
อ่ะ
มันการทำงานที่ผ่านไปได้แล้วมันแบบมัน wonderful มากเลย
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งเรื่องที่เราไปช่วยเหลือคน
ครับ
มันเป็นเหตุการณ์ยังไงบ้างคิดเล่าให้ฟังหน่อย
คือผมขับรถกลับบ้านครับใช่ แล้วอยู่ที่แยกลาดพร้าวแล้วรถมันติดมากมันแน่นมากอยู่หน้าแยกเลยหน้าไฟแดงเลยครับ แล้วผมเห็นแล้วว่ามันมีการบีบเลนจากการก่อสร้างใช่ครับ4เลนเนี่ยมันอาจจะบีบเหลือกี่เลนไม่รู้ผมไม่มั่นใจนะครับ
อืมอืมอืม
แต่ข้างหน้าผมเนี่ยมอเตอร์ไซค์จะกรูกันเข้ามาบีบเพื่อที่จะวิ่งผ่านไฟเขียวไปให้ได้
อืมอืมอืม
ใช่ครับก็เลยเหมือนกับมีการเฉียดเฉียดกันเบียดเบียดกันนะครับแล้วพี่ผู้หญิงเขาล้มตรงหน้าผมเลย
มอเตอร์ไซค์เดี๋ยว
มอเตอร์ไซค์ครับมอเตอร์ไซค์เฉียดมอเตอร์ไซค์ล้มไปโดนรถยนต์ข้างๆที่เห็นในคลิปนั่นแหละครับ
อืม อืมอืม
แต่ภาพที่เราเห็นมันน่ากลัวเพราะว่าเหมือนเขาล้มแล้วรถเหมือนยังไม่รู้อ่ะ
อืม
แต่มันก็เป็นไหลๆแล้วไงเพราะว่ามันอยู่หน้าไฟแดงพอดีอะไรเงี้ยครับ
อืมอืม
ใช่ก็ถ้าเกิดจริงๆแล้วมันไม่ใช่ไฟแดงอ่ะ แล้วมันเป็นรถที่วิ่งโฟโฟอ่ะ
สวนไปสวนมา
โอ้โหผมก็ไม่รู้เหมือนกันอะไรเงี้ยครับ
อืม
แล้วเขาเจ็บด้วยใช่ครับเหมือนเจ็บ ทั้งแขนทั้งขาเลยครับแล้วลุกไม่ขึ้นอะไรเงี้ยแต่นี่ผมขออนุญาตบอกกับทุกๆคนก่อนนะว่าผมแทบจะไม่มีประโยชน์อะไรเลยในการช่วยเหลือนั้นนะครับ
อืม อืมอืมอืม อืม
คือผมก็รีบลงไปแหละเพื่อที่หนึ่งเลยคือรถข้างหลังเนี่ยเป็นรถผมพอดีเขาจะได้ไม่ต้องกดดัน
อืม อ่า
คือเดินไปบอกว่าไม่ชิวๆชิวๆไม่ต้องกดดันไม่ต้องอะไรมากรถอยู่ข้างหลังอะไรเงี้ยผมเองอะไรเงี้ยสบายๆครับแล้วก็
เออ อืมอืม
เราพยายามที่อยากจะช่วยยกมอเตอร์ไซค์ขึ้นมาแต่มอเตอร์ไซค์เนี่ยมันยังสตาร์ทอยู่
อืม
ผมก็เลยโดน
บิด
พี่พลเมืองดีอีกคนพี่พลเมืองดีอีกคนนึงตีมือบอกน้องอย่าพึ่งเดี๋ยวมอเตอร์ไซค์พุ่งเดี๋ยวบาดเจ็บกว่าเดิมอ่ะไม่ได้ช่วยแล้วนะเหมือนจะช่วยไม่ได้ช่วยแล้วนะ
เออ <chuckles> อ่าอ่าอ่า
เสร็จปุ๊บพอเขาขึ้นมาได้เราก็จะจูงเขาไปหลบข้างๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ผมตื่นเต้นไงไม่เคยทำอะไรแบบนี้แล้วเคยเจอกับตัวด้วยผมตื่นเต้นมากผมก็จูงเขาแล้วเดินเดินเร็วไปหน่อยพี่คนเจ็บก็เดินช้าๆหน่อยค่ะ
อ่าอ่า
ผมไม่มีประโยชน์เลยเอาจริงๆใช่ครับแต่ก็นั่นแหละครับแค่อยากให้รู้สึกว่าเวลาที่เราอยู่ในเหตุการณ์แบบนั้นน่ะมีคนอยู่ใกล้ๆแล้วคอยแบบ
เออ เออ เออ
ช่วยอ่ะเหมือนเรามาอยากช่วยอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็จะรู้สึกดีขึ้นแล้วล่ะ
เออ เออ ย้อนกลับไปวินาทีนั้นอะไรที่มันตัดสินใจเราให้เราลงไปเพราะบางคนรู้สึกว่าก็คนก็มอเตอร์ไซค์ก็ช่วยกันอยู่นั่นแหละ
โหมันต้องลงเลยอ่ะไม่รู้เหมือนกันอ่ะแบบทั้งภาพที่เห็นนะมันอยู่หน้ารถผมอ่ะไม่ลงไปก็ใจดำไปหน่อยนะใช่ครับแล้วก็เราเคยประสบอุบัติเหตุแบบนี้มาแล้วแหละ
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าเข้าใจเออ
รู้สึกว่าการมีเพื่อนอยู่อ่ะ มันดีมากเลยนะแบบการมีคนมาคอยช่วยถามว่าเป็นไรไหมให้ช่วยอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า
ผมก็ทำได้แค่ให้ช่วยอะไรไหมครับอ๋อเท่าที่พอไหวก็ช่วยยกมอเตอร์ไซค์ยกอะไรแบบนี้ไปครับ
เออ เออ เออพอเราลงไปช่วยเขาคือพยุงผู้หญิงที่พี่ผู้หญิงก็จำเราได้
คือผมเห็นเขาแขนสั่นเลยอ่ะเขาน่าจะเจ็บอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วตกใจมากอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับ
อ่าอ่าแล้วพี่ผู้หญิงก็จำเราได้มา
ไม่ได้ครับ
เออ
ไม่น่าจะมีใครจำผมได้ยกเว้นมุมกล้องในรถเมล์กล้องนั้น <laughs> สักคนหนึ่งนี่แหละ
อ่าอ่าอ่าอ๋อนั่นคือถ่ายจากรถเมล์ด้วยที่ถ่ายมาใน
<laughs> ครับผม
TikTok อะนะ
ไม่รู้ครับผมอ่านเอาเขาบอกว่าอย่างนั้นครับผม
อ้าว เออเออจริงๆถ้าเราเจอเหตุการณ์นี้สำหรับพี่คิดว่ามันจะต้องแบบว่าตั้งสติยังไงหรือว่าจะต้องอะไรยังไง
คือคนที่ประสบอะ บางครั้งจะมาบอกให้เขาตั้งสติมันยากนะเพราะเราเองเคยเจอแล้วมันช็อกมันตกใจมันเจ็บมันกลัวเดือดร้อนชาวบ้านมันอะไรอย่างเงี้ยมันเยอะแยะไปหมดครับผมว่าคนที่ตั้ง
อืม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  เขาช็อกเขาแบบว่าแบงค์
ก่อนที่จะตั้งสติ การตั้งสติผมว่าน่าจะเกิดขึ้นก่อนไหมอะไรอย่างเงี้ยครับในการขับในการรีบร้อน
ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้น
อะไรแบบนั้นไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ว่าเราเองเจอมาแล้วเราก็จะแบบโหสติเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืมแต่การที่คิดเข้าไปพยุงคือพี่คนนั้นเขาก็ไม่ได้แบบว่าบาดเจ็บจนถึงกระดูกอะไรไม่ใช่
ไม่เห็นบาดเจ็บรุนแรงครับแต่มันน่าจะตกใจด้วยแหละมั้งแล้วมัน
อาจจะแค่เคล็ดขัดยอกอย่างนี้
ไม่รู้เลยครับคือผมพูดจริงๆนะว่าผมก็ไม่ได้ถามพี่เขาด้วยว่าเป็นอะไรไหมให้ผมอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วคนที่โทรหารถให้มารับเขาอะไรเงี้ยก็ไม่ใช่ผมนะก็เป็นพี่พลเมืองดีอีกคนนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืมอืม อืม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 
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเราก็นั่นแหละครับเป็นพลเมืองคนนึงก็ทำเท่าที่ทำได้
มันก็คืออยากจะแบบว่าขอบให้ขอบคุณพี่ๆที่อยู่ตรงนั้นด้วยพร้อมกันหมดเลย
ถูกต้องครับก็จริงขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ช่วยพี่ผู้หญิงคนนั้นด้วยครับแล้วก็ ผมว่าอยากให้ทุกคนระมัดระวังกันหน่อยครับ
จะได้ไม่ต้องเกิดเหตุการณ์นี้ก่อนที่จะต้องมานี้
ใช่ๆๆๆก่อนที่จะต้องมาตั้งสติในการขับก่อนเลยครับ
อ่า อ่าโอเคขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับ